นี่เราได้แล้วนะคะ
ไม่ใช่แค่แพนเค้กนะคะ จุดเริ่มต้นคือมาจากบ้าบิ่น
นี่
มาคนละชิ้นแล้วชิมดูสิว่าเป็นยังไง
โหนี่ได้กลิ่นหอมมาก
จากภาพที่เห็นเนี่ยข้างนอกกรอบๆนะ
ใช่
ข้างในเนี่ยเห็นเนื้อมะพร้าวจุกๆนะเอามาช้อนดิบปิ้งดูรสชาติว่าจะเป็นยังไง
อร่อย
ร้อน
อืม กรอบนอกนุ่มในวุ้ยสูตรนี้
อืม
อร่อย อร่อย อร่อย
ในความคิดนะ
หอมมะพร้าวอ่อนอ่ะ
คิดว่าเดี๋ยวกินเข้าไปจะต้องหวาน
อร่อย
แต่หวานน้อยอ่ะ
ใช่ ไม่หวานไปอืม
เป็นหวานน้อยๆอ่ะคนที่รักษาสุขภาพกินได้เลย
อร่อยเลยอ่ะ แล้วมันกรอบนอกนุ่มใน ใครที่หาสูตรนี้อยู่อ่ะ
อืม
มาขอสูตรได้ เพราะว่าเคยเปิดสูตรไปด้วย คือ คือตามไปดูในสูตรนั้นได้เลย
สอนฟรีด้วยนะคะ
ใช่
สูตรบ้าบิ่น
คือที่ร้านนะเขาจะจับมือทำนะคะ เอาไปเป็นอาชีพได้เลย ใครที่อยากจะมีอาชีพทำขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะ บอกเลยว่าสูตรเนี้ยกรอบนอกนุ่มในอ่ะเขาทำมานะ มันเป๊ะมากเลย ไม่หวานไปแล้ว แล้วก็ความแน่นของมะพร้าวอ่อนอ่ะ คืออร่อย อร่อยมากอ่ะ หอมมาก ขายได้แน่นอน มาเลยนะคะ ที่ตลาดพี่ญาคนรุมนะ
ไปเข้าแถวซื้อแถวนครปฐมนะเจอเจ้านี้ไม่ต้องเข้าแถวแล้ว
ใช่
จำได้ไหมที่เป็น
มันจะเป็นคนละแบบกัน คนละ feel คนละ feel อร่อยมาก มาทานกันนะคะ แล้วก็ใครอยากจะเรียนรู้การทำนะ มาเลยนะ ที่ร้านขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนตลาดพี่ญาคนรุมอร่อยอย่างนี้เล
กรอบนอกนุ่มในกรอบนอกนุ่มในไม่หวานอร่อยดี
ยค่ะ
อืม